คนเกิดวันอาทิตย์คะ วันนี้นะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว เด็ดขาดอยู่แล้วนะคะ ก็คำพูดของคุณ คุณจะเป็นคนที่พูดตรงมาก และคุณก็ยึดมั่นในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ ถ้าใครผิดคำพูดกับคุณแม้แต่นิดเดียว คุณก็จะแบบตัดรอน ตัดสัมพันธ์เขาไปเลยทีเดียวนะคะ วันนี้แม้จะเป็นวันหยุด แต่คุณยังเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆเลยนะ วันนี้เป็นวันหยุดสิ่งที่การงานที่มันยังค้างคาอยู่ คุณยังคงตั้งใจมุ่งมั่นกับมันต่อไปเช่นเดิมนะคะ ถามว่าการงานของคุณดีไหม การงานของคุณดีอยู่แล้วนะ คุณได้วันนี้ไพ่ของคุณได้มาทั้งสองควีนเลยนะคะ ควีนดาบและควีนถือไม้เท้า ย่อมเกี่ยวข้องกับการทำงานและคุณสามารถทำได้เป็นอย่างดี วันนี้ไม่มีอะไรนอกจากเรื่องการงานล้วนๆเลยคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ